แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ ท่านด็อกเตอร์ มันกำลังจะเกิดแผ่นดินไหวขนาด9ริกเตอร์
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่คุณเนวินมาคุยกับท่านสุเทพหรือว่ามาคุยกับพรรคประชาชน
อืม
นะอันนั้นเพียงแต่เพียง ไอ้การเมืองเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ และสิ่งที่ใช่คุณยังไม่เห็น
แสดงว่ารับลงพลางรับลงพลางภาพลวงตาหมด
คือมันไม่เชิงรับลวงพลางหรอกเขาก็เล่นแต่ตามเกมนั่นแหละ แต่เกมที่มันเกิดที่จะเกิดเร็วๆนี้ที่ผมบอกว่า9ริกเตอร์เหมือนแผ่นดินไหวเนี่ย คนยังไม่มองกันมากนะ แต่ถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยแผ่นดินไหวแน่นอน นั่นก็คือเรื่องเมื่อวันที่25 เมษายน ที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ดร.สมชายแสวงการ อาจารย์เจตธนวนิกหรือทนายนกเขาไปยื่นเรื่องที่ปปช.เรื่องโยกงบประมาณจิกงบประมาณเอาไปใส่งบกลางแล้วไปแจกประชาชนคนละหมื่น ซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144นะมันผิด เพราะงบก้อนนี้เขาไปให้ไปใช้หนี้ธนาคาร5แห่งและดอกเบี้ยคุณไม่ได้ไปใช้แล้วจะไปกู้เขาใหม่จะมาเอาที่ไหน คุณไปเวียดนามคุณจะไปขอกู้กระซิบกระซิบครับผลสุดท้ายก็ว้าวไง อุตส่าห์เอาพ่อมานั่งที่ทำเนียบคุยกับนายกอินเดียพอกลับอินเดียเขาถามว่าเอ้ยท่านนายกคุณคุยกับใครอ่ะ ก็เขาเป็นผู้ต้องหา เสร็จแล้วก็ให้ยืมตังค์หรือเปล่าก็มายืมเวลานี้รัฐบาลตูดขาดนะผมจะบอกให้ นะแล้วไอ้มาตราเนี้ย เขาบอกเลย พวกนี้ไปยื่นกับกกต.ไอ้ขออภัยไปยื่นกับปปช.ปปช.อาจจะบอกว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหาย เมื่อไม่ใช่ผู้เสียหายปปช.ก็ต้องรับเรื่องไว้เพราะใช้คำว่าความปรากฏใช่ไหมดร.ความปรากฏเกิดขึ้นแล้วไงปปช.ก็ต้องดำเนินการโดยทางลับตามรัฐธรรมนูญบอก พอในทางลับเสร็จเรียบร้อยแล้วมันไม่ต้องไปสืบไปสอบใครแล้วขอเอกสารจากคณะกรรมาธิการมาก็เรียบร้อยแล้วใครอภิปรายยังไงใครสนับสนุนยังไงครม. สนับสนุนยังไงโอ้โหตายแล้ว ตายแล้วครม.ทั้งก๊อก แล้วเสร็จแล้วปปช.เวลานี้เขาทำจะเสร็จแล้ว ยังไม่รู้จะยื่นวันไหนแต่เร็วๆนี้ กฎหมายมันบอกว่าให้ทำให้เสร็จโดยพลัน แล้วก็ยื่นไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยให้เสร็จภายใน15วัน แล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ เดือนนี้พฤษภาเดือนหน้ามิถุนา ผมว่าปลายเดือนมิถุนานะแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแล้วไหวยังไงครับครม.ทั้งสองชุดชุดเศรษฐาด้วยและชุดอุ๊งอิ๊งด้วย รวมทั้งสสเนี่ยคุณเป็นรัฐบาลก็ต้องมี300กว่าเสียงใช่ไหมด็อกเตอร์ ไปหมดครับ รัฐบาลที่ยกมือสนับสนุน พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี